ก็คืออย่างที่ผมบอกไว้ในภาคหน้านะ ว่าไอเทมเหล่านี้เนี่ยมันจะหายนะครับ แต่ว่าเราจะปล่อยให้มันหายง่ายๆเนี่ยไม่ได้ครับ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนไอเทมเหล่านี้ให้กลายเป็นทองให้หมดเลยนะครับผมเพื่อนๆชาว
สวัสดีเพื่อนๆ
PES ชาว eFootball ทั้งหลายนะครับ อยู่กับผม ParujCHANNEL กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีไอเทมเหล่านี้อยู่ในมือนะครับผมบอกเลยว่าควรจะรีบใช้นะฮะรีบใช้นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไว้ในภาคหน้านะ ว่าไอเทมเหล่านี้เนี่ยมันจะหายนะครับ แต่ว่าเราจะปล่อยให้มันหายง่ายๆเนี่ยไม่ได้ครับ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนไอเทมเหล่านี้ให้กลายเป็นทองให้หมดเลยนะครับผมนะเปลี่ยนไอเทมพวกนี้ให้กลายเป็นทองนะครับอ่ะมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคือไอเทมเหล่านี้หลายๆคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่าภาคหน้านะครับมันก็จะหายแล้วเขาก็จะให้แบบ จี พี ทดแทน ซึ่ง จี พี ทดแทนก็ให้อันละ หนึ่งพัน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือน้อยมากๆนะครับ มาเปลี่ยนเป็นทองดีกว่านะ ผมว่าคุ้มกว่าเยอะนะครับ นี่ให้เรามาที่ช่อง Achievement นะครับ เลื่อนไปที่ด้านล่างสุดเลย จะเห็นว่า สาม อันนี้นะครับผมที่เขียนว่า Management Skill Boost Skill Token Position Boost ผมมั่นใจเลยว่าเพื่อนๆน่ะ หลายๆคนน่าจะยังเคลียร์ตรงนี้ไม่จบแน่นอนนะครับ น่าจะเคลียร์ไม่หมดนะ ตรงนี้เนี่ยแหละคือบ่อทองชั้นดีเลยนะครับ ช่อง Achievement เนี่ย คือเราก็ไปใช้ Management Skill ใช้ Skill Token นะครับ ใช้ Position Boost ตามจำนวนครั้งที่มันขึ้นอยู่นะ ก็อันนี้ผมก็ใช้ Management Skill อีก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เอ้ย อีก สี่ ครั้งก็ครบแล้ว Skill Token อีก สี่ ครั้งนะครับ Position Boost อีก สอง ครั้งนะฮะ ตามนี้เลยเดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วก็มารับทองให้ดูนะทำไปเรื่อยๆนะครับผมเรียกว่าได้ทองเยอะแน่ๆ อ่ะ มาเริ่มกันที่เอ่อ Position Boost ก่อนแล้วกันนะครับ Position Boost นะฮะ Position Boost เนี่ยผมต้องใช้ สอง ครั้งนะ สอง ครั้งนะครับ Position Boost อืมตันแล้วใช้ไม่ได้นะฮะ Position Boost อ่า ใช้ Position Boost ให้กับเนย์มาร์ได้ว่ะ นี่ครับใช้ Position Boost ไปสองครั้งแล้วนะครับ แล้วก็มาใช้ Management Skill นะฮะ Management Skill เนี่ยใช้อย่างนี้นะครับ กดไปที่ตัว Manager ของเราแล้วกด Use Item นะฮะ นี่ Management Skill ผมต้องใช้อีก สี่ ครั้ง หนึ่งแล้ว สองแล้ว คือแบบทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่มีเยอะๆแบบผมนะใช้ไปเลยนะฮะ ใช้ไปเลยนะ เพราะว่าภาคหน้าเนี่ยไม่ได้ไปต่อนะครับ ภาคหน้าไม่ได้ไปต่อนะฮะ ก็ใช้ไปเลยนะครับ คือแบบบอกเลยว่าได้ จี พี ชดเชยมามันน้อยกว่า น้อยอ่ะ มันคือมันได้น้อยนะครับ ยังไงก็ไม่คุ้มหรอกครับผมนะ นี่ ต่อไปเราจะใช้ skill token นะ skill token เราต้องใช้อีก สี่ ครั้งนะฮะ สี่ ครั้ง นี่ครั้งที่หนึ่งนะฮะ ครั้งที่หนึ่งนะใช้ให้กับโรเบโตคาร์ลอสซะหน่อยอ๋อโรเบโตคาร์ลอสตันแล้วว่ะ เนี่ยครับนักเตะบางคนเนี่ยตันแล้วจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ได้เนี่ยมันจะขึ้น use ให้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคนไหนใช้ไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นว่า max แล้วนะครับ อย่างนี้นะฮะ คือใช้ไม่ได้นะ อ่ะ ใช้ skill ให้กับอาโนเขาหน่อย นี่อาโน boost ได้อีกนะครับ เรียบร้อยนะฮะ น่าจะครบสี่แล้ว ไม่ทันนับเหมือนกันว่ะ อืม น่าจะยังไม่ครบ น่าจะยังไม่ครบนะฮะ ดูจากปริมาณช่องที่ขึ้นมานะ อือหือ ใช้ dribbling shot ให้กับ ฟานไดนะฮะ เรียบร้อย น่าจะครบแล้ว น่าจะครบแล้วนะครับ นี่ มันขึ้นสามอันนะเมื่อกี้ เราก็ลองเลื่อนไปดูนะครับ ลองเลื่อนไปดูนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม เราก็จะได้ทองนะครับ ตามนี้หมดเลย ผมจะกดรับให้หมดเลยนะ ได้มาสามสิบทองนะครับ ได้มาสามสิบทอง ปึ๊บ กดรับนะครับ อือหือ เน้นๆ เขาเรียกว่าได้ทองแบบเน้นๆนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะเป็น challenge ให้เราทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆ รับทองไปอีก สามสิบ ทอง สามสิบ ทอง สามสิบ ทอง อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือเพื่อนๆอ่ะ บอกให้รู้ไว้ บางคนคิดว่า เอ้ย ภาคหน้าก็ได้มั้งพวกเนี้ย บอกเลยว่าช่อง Achievement นะครับ ภาคหน้ามันจะโดน reset ใหม่นะ คือแบบเขาจะเปลี่ยนระบบตรงช่อง Achievement ใหม่นะฮะ คือถ้าเพื่อนๆไม่โกยทองตั้งแต่ภาคนี้เนี่ย บอกเลยว่ามันก็เป็นเหมือนค่าเสียโอกาสของเพื่อนๆอ่ะ เหมือนช่อง Achievement ตรงเนี้ย ก็เป็นบ่อทองให้เรามาโกยไปนะครับ คือแบบถ้าเพื่อนๆไม่โกยไป มันก็เหมือนเป็นค่าเสียโอกาส คือเพื่อนๆก็เหมือนเททองทิ้งไปอ่ะนะฮะ คือแบบไม่เอาทองที่เขาแจกนะฮะ ก็น่าเสียดายนะ ใครที่แบบยังเคลียร์ไม่ครบเนี่ย อ่า คือผมเองก็เคลียร์ไปแบบแทบจะครบหมดแล้วนะครับ ก็จะรีบเคลียร์ให้ครบก่อนจบภาคนี้นะ ใครที่ไม่รู้ว่าแต่ละอันคือยังไงเนี่ย ผมเคยได้แปลไปแล้วนะ ชื่อคลิปว่าน่าจะเป็นว่าแปลบ่อทองนะผมนะ ทั้งหมดในตัวเกมนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ ผมได้เคยแปลตรงเนี้ยไว้หมดแล้วนะครับ ว่าแต่ละอันคืออะไรเคลียร์ยังไงนะครับ โดยเฉพาะสามอันนี้เนี่ยน่าจะเคลียร์ได้ง่ายนะ เพื่อนๆน่าจะมีกันเยอะด้วยนะครับ ก็ไปเคลียร์เพื่อรับทองกันด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็เอาเทคนิคดีๆมาฝากกันประมาณนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ทองจากตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ หนำซ้ำนักเตะที่เราใช้อยู่ในภาคนี้ก็เก่งขึ้นด้วยนะ โค้ชเราก็โหดขึ้นด้วยนะครับ โอเคฮะ คลิปนี้ก็มาสาธิตวิธีโกยทองง่ายๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่ออะไรยังไงก็มารอติดตามดูกันได้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงนี้ด้วย สวัสดีครับ โอ้โห ได้ทองแบบง่ายดายเลยว่ะ